เอาไปถือสั่งเหยียบตายดอก
สวัสดีครับ บรรยากาศก่อนเป่าเค้กนะฮะ เขาไทยสร้างข่อยมาไทยแม่ครัวนี่ล่ะ
ไอ้หยัง
เฮ็ดหยัง
บอกประแดก
โอ้หมกปลาแดกนะฮะอันนี้ยังนี่
อะไร
นี่
นึ่งข้าว
โอ้โหนึ่งข้าวเหนียวนะครับ
อะไร เอาบางๆเอาซอยเล็กๆมันจะได้สุกง่ายๆ ปุ่นไม่คั่วใหญ่สั่งหรอเห็นบ่
แม่ครัวเย็นนี้นะฮะ เอฟ ซี แม่ครัวเย็นนี้นะฮะจะทำปลาร้าสับ ปลาเด็กบอง
นี่นี่ต้มน้ำขิงใส่ตะไคร้ใบเตย
เอาไว้ยังอ่ะ
แกโลก
แกโรคยังนี่ โรคโควิด
โรคชุ่มคอเหรอนี่
อ๋อแกบักวิดเขาวะ เออ
เต้ยเต้ยกูบอกมา
เอ้ยอย่าเอาเฮียงอะไร ได้อีหยังอีกวะนี่
เตยหมอเตยมาอยู่ เพราะว่าเตยน้ำเด้อเขาจะต้มน้ำเดี๋ยวมา
บักเขียบกับมะละกอนะฮะ ดูนะครับบรรยากาศน้องช้างเริ่มทยอยกันมาแล้ว น้องช้างเริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ดูเค้กหมูดาวกันนะ เค้กเค้กเค้กนะฮะ เค้กหมูดาวนะฮะ สวยไหมครับ เอฟ ซี สวยไหม มีช้างน้อยด้วยนะครับ ช้างน้อยช้างน้อย โอ้อย่างเนียนเลยฮะอยู่ในตู้กระจกเลย เค้กเค้ก ไปมองเก้าอีกแล้ว
ไอ้ใส่
นี่ยังว่านี่ต้องทายมองนี่เบิดทุกคน เลิฟเลิฟ ใช่เลิฟ รถไฟฟ้านะฮะ อันนี้เจ้าภาพนะฮะเจ้าภาพจะจะหลับแล้วนะ เจ้าภาพจะนอนหลับแล้ว เป็นบรรยากาศช่วงก่อนจะเป่าเค้กกันนะครับ ระหว่างนี้เราก็กำลังรออ่า รอ เอ่อน้องบัวบานอยู่นะฮะรอ ควานเสืออยู่ รอน้องบัวบานอยู่ นะครับแล้วก็รอเพื่อนๆอีกหลายเชือกนะครับ ที่จะทยอยกันมา เดี๋ยวผมจะลงเป็นคลิปเป็นคลิปต่อเนื่องให้ได้รับชมกันนะครับ เพราะว่า มี เอฟ ซี ได้รับชมทางไลฟ์สดกันเยอะแล้วนะฮะเผื่อภาพไม่คมชัดยังไงนะฮะเดี๋ยว มาดูต่อกันที่ช่องน้องแสนคูณคำคูณแฟมิลี่นะ พี่ฟ้า พี่ฟ้าจ๋า พี่ฟ้าโอ้พี่ฟ้า พี่ฟ้าก็เดินวนวนไปวนมานะฮะ
โลโลโล โลโลโลอ่าสวัสดีครับสวัสดีอ่า ชาวคนช้างทุกท่านนะครับทุกคนนะครับ อ่าพวกเราก็คนไหนช้างเชือกไหนนะครับว่างก็ อาบน้ำแต่งตัวนะครับแล้วให้รอกับที่นะครับไม่ต้อง ย้ายไปที่ไหนนะครับเพราะว่านะครับช้างที่เราอยู่ในจุดนี้นะครับมันเยอะเกินไปนะครับให้อยู่กับที่นะครับแล้วเวลารับของชำร่วยน้องดาวนะครับจะเรียกแต่ละท่านแต่ละครอบครัวเรือนนะครับ
เออ
เพื่อจะมามอบสิ่งของจากแม่แม่เอฟ
นี่คือเสียงของผู้ใหญ่บ้าน
ซี นะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ท่านมา ทำกิจกรรมส่วนร่วมเนื่องในวันเกิดของเด็กชายดาวมงคลเนาะก็ฝากถึงนะครับชาวควานช้างทุกคนทุกท่านนะครับสถานที่ของเรานะครับอาจจะไม่อำนวยความสะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช้างมันเยอะนะครับแล้วก็มีช้างแม่ลูกอ่อนด้วยแล้วก็มีช้างผู้บารมีบ้านเมืองเรานะครับเป็นปู่ทองใบนะครับท่านก็ได้เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาร่วมงานนะครับก็ฝากนะครับควานช้างทุกคนทุกคนทุกท่านนะครับก็ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ
สูง สูง สูงหน่อยสูงหน่อย สูงหน่อย
อาบน้ำเสร็จแล้วก็อยู่กับที่แล้วก็แต่งตัวสวยๆหล่อๆนะครับแล้วถ้าแต่งตัวสวยๆหล่อๆแล้วก็กวนๆนะครับจะมีคะแนนจากแม่ เอฟ ซี นะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านว่า
ยกยกต่อไม่รอแล้วยกต่อ
คนไหนแต่งตัวสวยคนไหนแต่งตัวกวนๆ
ฝั่งนู้นจะเป็นพายทองใบนะทองใบ
จะมีคะแนนให้แต่ละท่านนะครับก็พวกท่านก็ แต่งตัวได้นะครับแต่งตัวอาบน้ำทาแป้งนะครับก็จะมีช่องของช้างพายดาวมงคลนะครับจะไปถ่ายนะครับถ้า พวกเรานะครับจะมอบของชำร่วยเสร็จแล้วก็ต่อจากนั้นนะครับเราจะ โหวตคะแนนเนาะจากแม่เอฟ
โอ้กินไม่หยุดเลยนะฮะกินไม่หยุดเลย
ซี นะครับท่านจะโหวตคะแนนเพื่อจะมอบทุนให้กับท่านเป็นค่าอาหารเล็กๆน้อยๆเนาะ
นี่ยาไม่เคยเหลือนะฮะกินหมดเลย
ตามนั้นนะครับ ก็เหลืออีกไม่นานเกินรอนะครับประมาณห้าโมงเนาะเราก็จะได้ทำ
เขาจะเก็บกินไปเรื่อยๆนะฮะ
จัดงานวันเกิด Happy Birthday กับเด็กชายดาวมงคลของเราครับขอบคุณครับ
เฮ้ยน้องมิ่งทำอะไร น้องมิ่งทำอะไร โอ้ แต่งหน้าแต่งตาแล้วบ่นี่
งานกลางคืนสีกากเพชรด้วยอ้วนโอ้ยกากเพชรเนี่ยไม่ใส่เนาะเปียว พอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้ละ
หมูอ่าน้องมิ่งกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องนะฮะ จะได้หล่อๆ จะได้หล่อๆไป Happy Birthday พี่ดาวนะ
เขียนคิ้วเขียนตา
เออหลบรอหลบรอ
ดีแม่น้อยนะครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับส่งกำลังใจให้มิ่งนะครับผม มิ่งใครเขียนคิ้วให้คุณแม่สุดบอกพ่ออ้วนนะครับวันนี้มิ่งต้องได้รางวัลที่หนึ่งเอาจัดไปจัดไป
รอไว้คนหนึ่งรอไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนอีกไว้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงไปแล้วเดี๋ยวกำลังคิว สั่งกำลัง สวัสดีแม่ท่านนั้นผู้ใดอยู่แน่เนาะ
เอชบี ดี Happy Birthday
ดูผู้ชายมากเตรียมรางวัลด่วนค่ะแม่ซี
ดาว
เขียนมาจังไหน
ตอนนี้ก็มีแม่ซีหลายท่านนะครับ
เอชบีดี
เขียนมาจังไหน
Happy Birthday
ดีโอ้พี่เขียวอ่านบอกเนาะ
<laughs>
Happy birthday โอ้ยเขียนคิ้วทาปาก
สวัสดีแม่น้อย
เป็นสองซิมบอน
ถามไม่กี่
อามิงเป็นสองซิมดิ
โอเคนะครับเอฟ ซี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วย สวัสดีครับ
ตามต่อช่องนิ่งนะครับ